They not like us. They not like us. They not like us.
ที่เพื่อนๆได้ยินกันไปนะครับนี่คือลำโพง TOZO SoundGo ครับเป็นลำโพงขนาดพกพาแบบขนาดเล็กมากๆแต่เสียงก็อย่างที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละมันใหญ่มากๆครับทุกคนทรงของเขาสปอร์ตมากๆนะครับสำหรับตัวลำโพงนะแล้วก็จะมีที่แขวนมาให้ครับตัวลำโพงเนี่ยสามารถเชื่อมต่อแบบสเตอริโอได้นะครับตรงนี้เป็นจุดเด่นของตัวลำโพงเลยถ้าเกิดเพื่อนๆมีลำโพงตัวนี้สองตัวเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถทำเป็นระบบ stereo mode ได้นะครับทำให้มิติเสียงเนี่ยดีขึ้นนะครับเมื่อใช้ลำโพงสองตัวนี้พร้อมกันนะฮะแบตอึดมากนะครับใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงครับเพื่อนๆคนไหนจะพกตัวลำโพงตัวนี้ไปใช้งานเนี่ยมันสามารถใช้งานได้แบบทั้งวันเลยนะครับรองรับมาตรฐานการป้องกันน้ำและฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับสามารถป้องกันน้ำแรงดันต่ำได้แต่ห้ามจุ่มน้ำนะครับเพราะมาตรฐานเขาอยู่ที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะแจ้งทุกคนไว้มีแอป TOZO Support การใช้งานนะครับและยังสามารถปรับในส่วนของ Custom อี คิว ได้ด้วยนะครับรวมทั้งยังสามารถเช็คแบตเตอรี่ผ่านตัวแอปได้ไม่ต้องมาเช็คว่าเอ้ยแบตมันเหลือเท่าไหร่มางมดูที่ตัวลำโพงนะครับไม่ต้องนะฮะในตัวแอปมีบอกนะครับ